ในขณะนี้เราก็เลยเห็นว่าพระที่ออกมาพูดถึงน้องเนี่ย ก็จะเป็นพระที่ท่านไม่ได้มีโอกาสมาดูข้อธรรมของน้องจริงๆ หรือได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนสนทนากับน้องในเรื่องของการพูดถึงสภาวะธรรม แต่ท่านก็เสพจากข่าวที่บิดเบือนหรือให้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 การเท็จไป เมื่อเกิดเหตุการณ์ตรงนี้มาพูดถึงน้องในแง่ที่ไม่เป็นความจริง พูดถึงน้องในแง่ของข่าวเท็จที่ออกไป มันทำให้พวกเราเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ทั้งๆที่ท่านก็ยังไม่ได้มาเจอน้องเลย แล้วน้องสอนพวกเราว่าไงคะ สามสิ่งที่ห้ามแตะคืออะไรบ้างคะ
พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
พระ พระสงฆ์
อืม
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ
นี่คือ
ใช่อาจารย์น้องไม่ให้แตะเลย
นี่คือวุฒิภาวะของน้องซึ่งอายุยังน้อยเลย
แปดขวบ
นะคะ น้องไม่ให้แตะสามสิ่งค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็น้องเราไม่เคยเห็นน้องส่งจิตออกนอกไปเพ่งโทษใครเลยนะคะ
ใช่ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นใครที่มาพูดถึงน้องก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ตราบใดที่ที่ยังไม่ได้มีโอกาสมาเจอน้องมาพูดคุยกับน้องหรือแลกเปลี่ยนสภาวะธรรมกับน้อง นั่นหมายถึงท่านกำลังส่งจิตออกนอกไปเพ่งโทษผู้อื่น
ออกนอก เพ่งโทษใช่ครับ
ถูกไหมคะ อ่า
เจริญพรชาวพุทธผู้มีสัมมาทิฏฐิและพยายามปกป้องพุทธศาสนาทุกท่าน คลิปที่ท่านได้ดูไปแล้วหลวงพ่อถือว่า แม่น้องไนซ์เชิญหลวงพ่อนะ เป็นคำเชิญให้ไปพบปะกับเด็กไนซ์ ซึ่งหลวงพ่อรับคำท้านะ รับคำเชิญชวน แต่เราจะไปไม่มีการพูดถาม หรือเป็นวิวาทะลักษณะเชิงวิวาทะ ว่าการสอนนั้นถูกหรือผิด นะ หลวงพ่อจะไปอย่างพระ คือไปอย่างด้วยความสงบอะ ไปขอท้านั่งสมาธิสองชั่วโมง นะจะเชื่อมจิตแบบน้องไนท์ก็ได้แต่ไม่ให้จิ้มหน้าผากนะ <laughs> ท้านั่งเฉยๆสองชั่วโมง แล้วจะคุยกันสนทนากับเด็กในสมาธิถ้าเด็กมีก็ส่งมานะขอให้เด็กนั่งนิ่งๆสักสองชั่วโมง นะเอาพ่อแม่มาด้วย นายพิยะคีโมอ่ะ ชานสี่อ่ะ นะมาเชื่อมกันด้วย นะ และนางณัฐพรปากดีอ่ะ มานั่งด้วยสองชั่วโมง เราคำท้านะหลวงพ่อไปคนเดียว นะ ขอสื่อมาเป็นพยาน นะ ภายในอาทิตย์หนึ่งอ่ะคุณตอบมาสิ ตอบมาทั้งสื่อเลย นะเพราะสื่อก็ทักท้วงชาวบ้านก็อยากจะดูชาวพุทธก็อยากจะดู นะแล้วเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณมีสอนหรือคุณจัดคอร์สเนี่ยนะ ที่ไหนในประเทศไทย หลวงพ่อจะไป ไปคนเดียวด้วย นะเพราะคุณเชิญแล้ว หลวงพ่อต้องรับคำเชิญของคุณ ไปพิสูจน์ให้ลูกศิษย์ของคุณดูอะนะว่าเด็กมีสมาธิไหม พ่อชาญสีขี้โม้มีสมาธิไหม นะแม่ปากดีมีสมาธิไหม